อ๋อสามารถได้งามแต่ สักน้ำมันเป็นอย่างไร นักดีร่วงดี สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสระจังสะเสนังสะบันตุงนนิทังปริตานุภาโวสตาระกโตติปริตวานเมตังสเมตาวรันตาวิกิตากิตาปริตังวรันโตสาธุสเกกาเมตโรเปกิริสิกาลตเตยันดาลิเกวิมาเนติเปรัตเตตกาเมตโรวนะกาหเนเกหะวัตถุมหิเจเตภุมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยกะกันนปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวรวัตนังสาธโบเมสุนันโตธัมมสวนกาโรยัมปนันตาธัมมสวนกาโรยัมปนันตาธัมมสวนกาโรยัมปนันตาสาธุข้าพเจ้าขอราธนาเชิญกูเทวดาเบื้องบนสวรรค์กูใต้พิภพกูใต้บาดาลกูทุนจักรวาลกูประชาอาจารย์กูร่องกูร่ำกูฤาษีตีเป่ากูบ้านจำกูหมอวัดยากูเวทมนต์คาถากูเลขกูยันกูแก่กูเต้าตะกอนเขาที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนมาด้วยครูพระฤาษีทั้งแปดตนได้เสด็จลงมาพุทธังปัสสิทธิธัมมังปัสสิทธิสังฆังปัสสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิเตโชชนิจังสิทธิลาโภนิรัตนังสัพพกัมมังปัสสิทธิโยติเมสุนันโถมันตุเยเทวาติสาบาเทเทวดาเจ้าทั้งหลายสถิตอยู่ในวงจักรวาลนี้จงได้เสด็จลงมาเป็นสักขีพยานก็ข้าเถินก็ข้าเถินมาเตยามาเตสิริยาตยามาเตเตมาโตยามาเตเตมาโตยาสนาการเตเตมาตยามาเตเตมาโตยาสริยามาเตมาโตยามาตยามาเตเตมาโตยาสนายามาเตเตมาโตยาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพยาบาเปิดหูเปิดตาเปิดวาจาเปิดแสงสว่างมาโตยาสนามาโตยามาโตยาสนายามาเตเตมาเตสิริมาเตเตมาโตยาสนโกมาเตเตมาโตยาเอมาเตเตมาโตยาสนากาเตเตมาโตยาสนายามาเตเตมาโตยามาเตเตมาโตยามาโตยา
บ่แห้งดอกเกือบโทรทัศน์เขาแตกเหมือน เอามาแล้ว มาแล้ว เสือมาแล้วเสือมาแล้ว ปล่อยรถปล่อยรถมาแห้งมาแห้ง ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย เออ เอาละ
มาเตเตมาโตยาสนากาเตเตมาโตยามาเตเตมาโตยาสนโกมาเตเตมาโตยานะมาโตมานะมามาพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย นี่ละ
ก็จะขอเปิดหูเปิดตาเปิดวาจาเปิดแสงสว่างมาเตเตมาโตยาสนโกมาเตเตมาโตยามาเตเตมาโตยาสนากาเตเตมาโตยามาเตเตมาโตยามาเตยามาเตเตยาสนากาเตเตมาโตยามาเตเตมาเอหิกตังปิยังกาโร
นี่ละเสือตัวจริง เออ
ทิสาปาโมขังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะสู่พระคาถาขึ้นไว้ในคอกูจะย่อพระคาถาขึ้นไว้ในอกกูจะยกพระคาถาขึ้นไว้เหนือ
ปล่อยมันออกมา
ให้กูเป็นเอกกว่าคนทั้งหลายเอหิทันทายปิยังมะมะพุทธังสารหิโสมาเลมาอาคันชัยธัมมังสารหิโสมาเลมาอาคันชัยสังฆังสารหิโสมาเลมาอาคันชัยโมเสติสาหิติตติ
มันแล่นออกมา ไปประสูงไปมอนี่ ไปน้ำพื้น แข่บ่คือเสือบ่
ขณะนี้หากคณะพุทธังคณะธัมมังคณะสังฆังสรณังคัจฉามินะคณะปิตนัมอะมาภะโขมาตาปิตังพุทธังปิตวะระวรังธัมมังปิตวะระวรังสังฆังปิตวะระวรังพุทธพระเจ้าไม่ได้ด้วยนะโมพุทธายะอุทังอธิปาสังตุตามุภะโคอุทังอติติโสพุทโธภควาติ
เออไปแล้วเว้ยบาทเนี่ย เออไปอลาด